สารวัตรบอกว่ารถมันโหลดครับ เป็นหยังอีกเนาะบักสดใสข่อยนี่เนาะ ถ้าใส่น้อยไม่ได้ตัน พอแล้วพอแล้ว โหลด เครื่องไม่ได้ร้อน ไม่ได้ผิดปกติ ต้องถามดูว่าเขาเอาน้ำมันอะไรมาใส่ครับ เดี๋ยวต้องถามตัดสินก่อนซื้อน้ำมันหยังมาใส่ B7 บ่หรือว่าหยัง หรือว่า B10 ผู้ใดซื้อน้ำมันมื้อเช้า ฮะ
มีทีมแพ้ข่อย
น้ำมันหยัง
เราเดี๋ยวเราเสือ
ฮะ มันสิมี B10 B7 ซื้อน้ำมันหยัง
เราเดี๋ยวลงไป
ฮะ
มาโซล่า
เออ พญศิลป์ซื้อน้ำมันหยัง B7 หรือ B10 น้ำมันเอามาใส่มื้อเช้าน่ะ เออ ฮะ บ่น้ำมันโซล่าแหมเอาอีหยัง
กับโซล่าต้น กับมองเก้าแล้วเนาะ
ฮะ
กับโซล่ากับมองเก้าว่างมองว่างเดียว
ก็แม่นอยู่หม่องเก่ามันสิมีเขียนบอกอยู่ว่า B7 B10 จังซี่
ไปยังแล้วมองเก่ามองเก้าว่ามองเก้าแล้ว
ฮะ
มันว่า
อันลิตรเท่าใดลิตรเท่าใดลิตรเท่าใด
500บ่เต็มติ๊ก แดงๆประมาณจะ
500บ่เต็มติ๊ก
ประมาณเท่านี้ล่ะ
ธรรมดาเต็มติ๊กเนี่ยมันสิ600
มันว่าขนาดเต็มติ๊ก600พอมันว่า เต็มติ๊ก
คัน B10 เนี่ย
เดี๋ยวอยู่ประมาณนั้นถ้าไม่อยากจะเต็มติ๊กมันว่าขับรถก่อนเต็มติ๊ก
ผู้เฒ่าไปซื้อน้ำมันครับ เป็นเพราะน้ำมันไหม ก็มีส่วนครับผมเพราะว่า รถมันเริ่มมีอาการแล้วครับขนาดใช้น้ำมัน ขนาดเราเอาน้ำมัน B7 นะครับ B7 ธรรมดาใช้มันยังมีอาการโหลดนิดๆนะครับ แต่ถ้าเป็นใส่เบอร์ B10 เข้าไปนี่ต้องโหลดมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวขับลองดูก่อน
ได้ยินว่ารถมันโหลดพี่น้องซุปเปอร์ยาวก็เลยขึ้นไปขับเองค่ะ ฝนก็ตกมาซุมื้อซุมื้อพี่น้อง ฝนก็ตกมาทุกวัน เป็นจั่งใดอาการคุณหมอตรวจเช็คสภาพแล้ว เป็นยังไงบ้าง มันเป็นนำหยัง มารายงานตัวดู โอเค เป็นยังไงบ้างคะ
สงสัย ตาสินจะซื้อน้ำมัน B10 มาใส่นะครับ เพราะว่าปกติเขา
ใช้แต่ B7
ใช้แต่ B7 ครับ ใส่แต่ B7 ดีเซลธรรมดา บัดที่นี่เราซื้อน้ำมันมาผิดครับ มันก็เลยมีอาการ แต่ว่าบอกให้สารวัตรปิดแอร์สู่ครับ
พี่แดสุ
ถ้าเปิดแอร์ปุ๊บ มันจะกินกำลังเครื่องไปประมาณ 5 แรงม้าครับ <laughs> กินไปประมาณ 5 แรงม้าครับ ถ้าเราไม่เปิดแอร์มันก็ เห็นไหม
จะ
มันจะสู้ไหวครับ
น้ำออกบ่ติ
ผู้ลงคนว่า คือบ่น้ำมันเบนซินมาใส่วะติ
<laughs> นอกเลยแล้ว
<laughs>
นอกเลยนอกเลย
น้ำมันมันก็มีผลกับเครื่องยนต์อยู่นะครับ ถ้าน้ำมันที่
โอ้
เกรดคุณภาพหน่อยมันก็ทำให้แรงม้าเพิ่มขึ้นได้
เจ้าคือบ่เอาหัวเสียดีเซลมาใส่เธอ
เอาหัวเสือมาใส่แบบแรงขึ้นกว่าเก่าอีกนิดนึงครับ
คือบ่อยู่บ้านมา
เพิ่มแรงมาอีกประมาณ 3 ถึง 4 5 แรงม้า
เอาหัวเสื้อดีเซลมาใส่มันขัดล้าง
ครับปิดเครื่องแล้วปิดถ้าปิดแอร์แล้วมันจะไม่โหลดเท่าเดิมครับ เป็นที่ปั๊มด้วยครับที่หลักๆก็คือที่ปั๊มโซล่าของเรา ออกครับ ความนวล
น้ำก็ออกบ่บ่เซาอันบ่นั่น ฝนก็ตกลงมา ซุมื้อ เอาไปไสบัดนี้ดิน วิ่นขึ้นมาเหรอ ขุดขึ้นมาแล้วเอาไปไว้ไหนทีนี้
ก็เนี่ย
เนี่ย ใส่ซื้อนี่บ่
ขึ้นมาไว้นี่ สม่ำเสมอแล้วก็ยื่นเก็บงาน
พรุ่งนี้เก็บงาน กลับบ้าน นี่แหละ มันขึ้นมาหมดแล้วค่ะพี่น้อง
เอาหันมาดูเดี๋ยวอธิบายนี่ฟัง
อ่ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ไป
โอเคอ่ะ
เมื่อกี้นี่ที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยครับบอกว่าน้ำมัน B10 มีผลต่อเครื่องยนต์ไหม สำหรับเครื่องยนต์ ที่มันสมบูรณ์ดีนะครับผมที่มันสมบูรณ์ดีที่มัน ปั๊มโซล่ามันยังโอเคดีนะครับมันจะไม่เป็นผลนะครับมันจะไม่เป็นผล ถามว่ามันแรงตกไหมมันก็ตกอยู่ครับผม น้ำมันที่เป็นไบโอดีเซลเนี่ย โมเลกุลน้ำมันมันจะ ว่าไงคือ มันสิให้พลังหน่อยลงครับพลังอัดน่ะหน่อยลงครับ หน่อยลงอยู่ แต่ว่า ถามว่ามันใส่ได้บ่ครับมันก็ใส่ได้ สำหรับ รถยนต์จะบ่มีผลครับจะแทบจะบ่เห็นผล บ่รู้สึกครับ ไม่รู้สึกเลย รู้สึกแต่ว่าเฮาน่ะมันบ่สามารถสัมผัสได้ครับ ผู้ที่ ตีนกับมือดีๆอาจจะสัมผัสได้อยู่ นะครับ แต่ว่าพวกแมคโครนะครับโดยเฉพาะรถเก่าแบบนี้เนี่ย มันมีผลครับเพราะว่าขนาดเราใช้น้ำมัน ที่เป็นน้ำมัน B7 ธรรมดาดีเซลธรรมดาเนี่ยมันยัง โหลดแน่ครับมันยังโหลดแน่ รถผู้ใดบ่เชื่อก็ลองเบิ่งครับพี่น้องลองเบิ่งเลย ถ้าใส่น้ำมันดีเซลธรรมดานี่ มันยังโหลดแน่น่ะ ลองเอา B10 ไปใส่ลองเบิ่งครับอันนี้มันสิโหลดหลายกว่าเก่าตืมขึ้นเลย
โหลดก็เก่าเล่นมา
แม่นครับ แล้วถ้ารถที่ เคยใส่น้ำมัน B10 เนี่ยครับมีอาการโหลดน้อยๆนะครับ บัดที่นี่เฮาน้ำมัน B7 มาใส่เนี่ย ดีเซลธรรมดามาใส่ ปรากฏว่ามันสิโหลดหน่อยลงครับ นี่เป็นแมคโครครับลองเบิ่งครับพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้ามันโหลดนี่ครับ มันโหลดหน่อยๆนี่ เฮาปิดแอร์ทำงานลองเบิ่ง มันสิโหลดน้อยลงอีกครับ
มันจะประหยัดพลังงานเขาลงอีก
เพราะว่าแอร์เนี่ยมันจะดึงแรงม้าของเครื่องยนต์นี่ไปใช้หลายเติบอยู่ครับ แอร์มันตัดปึ๊บ มันสิทำงานปกติ แต่ว่าแอร์มันทำงานตึก มันสิดึงเครื่องลงเลยครับ ลงเลย
โอเค ฝนมาแล้ว พี่น้องมาแล้วเห็นไหม
ไปเฮ็ดนั่นเฮาบัดนี้
ฝนมาแล้ว
เดี๋ยวพี่นี้จะไป วิ่งเก็บของกันจ้าละวันเลย
ป่า
เอาจระบีเราได้มาปะล่ะ
ซ้ายหรือขวา ทางเครื่องเจ้า
เดี๋ยวฝนเซาตกพุ้นละ เอาเฮ็ดได้ ฝนมันตกแล้ว
ใส่
<laughs> โอ้ย มาลึงตึงนัง
ตึงนังค่ะก็
ทำงานแข่งกับฝนอยู่ที่นี่รอ จักมื้อแล้ววะ เฮามาไหม ฮะ ฮะ เก้ามื้อนี่แล้ววะ อยู่นี่แล้ว มื้ออื่นให้มันแล้วนะเฮา อย่ามันเกิน 10 มื้อนะเฮา ฮะ
ที่แล้วเนี่ยมันไหม้เลย มันบ่มีขาจะขาด
ถ้อยดินขึ้นมา มื้ออื่นก็เอามาเก็บตรงนี้ก็แล้วหั่นละ มื้ออื่นเก็บงาน เอา เฮ็ดแข่งฝนเลยครับพี่น้อง ว่าจะให้เสร็จวันนี้ครับ ตัวทอยดินขึ้นมานั่น พรุ่งนี้จะได้เป็นงานเก็บนะครับ งานเก็บ เก็บพวกที่มันไม่เรียบร้อยครับ จะได้กลับบ้าน